สวัสดีค่ะอะตอมกินเที่ยวในเยอรมันค่ะ วันนี้ เข้าครัวอีกแล้วค่ะ วันนี้หนู ไปเก็บกระเทียมดอกกระเทียมมาค่ะ นี่ค่ะ นี่ แล้วเราก็จะมาผัด ดอกกระเทียมกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ อันดับแรกหนูก็เอากระเทียม ทุบค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นก็ พริกค่ะ เม็ดหนึ่ง ซอยเอาค่ะ แล้วเราก็เอามาใส่กับ ดอกกระเทียมของเราเลยค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นหนูก็ใส่ รสดีค่ะ ปรุงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นก็น้ำมันหอยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ว่าชอบใส่ชอบกินน้ำตาลก็ใส่น้ำตาลนะคะ แต่หนูไม่ใส่น้ำตาล แล้วก็ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมค่ะ พอค่ะ ค่ะ พอน้ำมันเดือดเราก็ <laughs> น้ำมันกระทะร้อนเราก็ใส่น้ำมันค่ะ ใส่นิดเดียวพอค่ะ ไม่ต้องไปใส่เยอะค่ะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำมันร้อนแป๊บหนึ่งค่ะ ค่ะ พอน้ำมันร้อนเราก็มาใส่ นี่เลยค่ะ ดอกกระเทียมเลยค่ะ ผัดเหมือนผัดผักบุ้งไฟแดงค่ะ หอมมากเลยค่ะตอนนี้ อันนี้หนูผัดหนูไม่ได้กินเองนะคะ หนูผัดให้แฟนกินค่ะ เขาก็ไม่เคยกินเหมือนกันค่ะ เขาไม่ค่อยกินของ ป่าค่ะ เขาไม่ค่อยรู้เรื่องว่ามันกินได้ค่ะ เดี๋ยวหนูขอเติมน้ำนิดนึงค่ะ เพราะคนที่นี่เขาชอบกิน น้ำเยอะๆค่ะ อันนี้หนูก็ปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ปรุงเหมือนผักบุ้งไฟแดงอะค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูจะลองตักไปให้แฟนหนูชิมดูค่ะ เพราะว่า อย่าง เขากินหนูก็ต้องให้เขาชิม ถ้าขาดเหลืออะไรหนูก็จะใส่เพิ่มค่ะ ถ้าเขาบอกว่าโอเคเราก็ไม่ต้องปรุงแล้วค่ะ นี่ เขาบอกว่าโอเคแล้วค่ะ เราก็ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่ม ไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ผัด ดอกกระเทียมป่าของเราก็เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ หนูทำเหมือนผักบุ้งไฟแดงค่ะ น่ากินไหมคะ นี่ค่ะ ค่ะ คลิปนี้หนูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย